ก่อนที่จะไปข่าวสารอื่นครับมาตรวจเช็คสภาพอากาศกันก่อนว่าก่อนเข้าฤดูฝนอย่างเป็นทางการนั้น สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้คุณภาพอากาศภาคเหนืออยู่ในเกณฑ์ดีขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศครับไทยเตรียมสิ้นสุดฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับ ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศรายงานภาพรวมปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ส่วนใหญ่อยู่ในระดับดีมากปานกลางภาคเหนือภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีตรวจวัดได้ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กระหว่างวันที่ ยี่สิบ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ พื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือมีแนวโน้มที่ดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ประกอบกับช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม อาจพบฝนตกได้ในบางพื้นที่ทั้งภาคเหนือตอนบนและตอนล่างครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้ระบุว่าประเทศไทยจะสิ้นสุดฤดูร้อนและเข้าสู่ฤดูฝนในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกชุกหนาแน่นและต่อเนื่องค่ะ ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ แต่ปริมาณฝนรวมของทั้งประเทศในช่วงฤดูฝนนี้จะน้อยกว่าค่าปกติประมาณร้อยละห้าและน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะอย่างไรก็ตามในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคม จะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง อาจส่งผลทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรได้ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทานค่ะ ส่วนในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายน ซึ่งเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุด และมีโอกาสสูงที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ และก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ในหลายพื้นที่ด้วยค่ะ